คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โล พี่ๆคะใครที่แบบว่ามองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอยู่คลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวจะพารับชม TOYOTA FORTUNER สีขาวคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่ค่ะ ยังไม่ติดจองเหลืออยู่คันเดียวด้วยนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถครอบครัวมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆ ที่น้ำหนึ่งจะนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถ TOYOTA FORTUNER ค่ะ เป็นตัว สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โล คันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ติดจองด้วยนะคะ ใครสนใจรถครอบครัวสามารถเข้ามาดูได้ เข้ามาทดลองขับได้ค่ะ คันนี้นะคะออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ประหยัดไปเยอะมากๆเลย เหลือเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย พี่ขาเครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้น้ำหนึ่งขอรับอยู่ที่รับรายได้อยู่ที่ สามหมื่น ขึ้นละกัน สามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นสอง ขึ้นค่ะ คนเดียวจบนะคะ คันนี้สีขาว พี่ๆขาถือว่าระยะทางเหมาะสมนะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลค่ะ เดี๋ยวพาไปรับชมรอบๆคันนะคะ ในคลิปนี้น้ำหนึ่งขอพามาดูในซองละกันนะคะ พี่ๆคะนะคะ ปกติแล้วน้ำหนึ่งจะนำรถออกมาใช่ไหมมาแยกแล้วก็นำมารีวิว อันนี้น้ำหนึ่งพาถ่ายแบบในซองแบบเทียบ เทียบข้างกับรุ่นอื่นๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะพามาชมดูรถรุ่นนี้ คลิปนี้ขอดูเป็นคันเดียวก่อนนะคะ ก็สามารถกดติดตามน้ำหนึ่งได้ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาอัปเดตเรื่อยๆ พาอัปเดตเรื่อยๆเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะ เดี๋ยวขอมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน คันนี้นะคะ ด้านหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ Daytime Running Light เป็นไฟแบบ Bi-Beam แอล อี ดี ด้วยนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวโฉมที่มันจะเปลี่ยนก่อนเป็น Minor Change อีกกระจังหน้าหนึ่งนะคะ นี่เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลค่ะนะค่าตัว แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน สามารถเข้ามาทดลองขับได้ ถ้าเครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็ม สามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้อยู่นะ เอามาดูในส่วนของแม็กกันค่ะนะคะ แม็กนะก็จะได้เป็นแม็กเดิมค่ะ แม็ก two-tone สีเอ่อเป็นแม็กอลลอยนะคะ ก็จะมีสีเงินตัดกับสีเทาค่ะ แม็กหกลูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลย ตัวนี้ได้เป็นยางดันลอปนะคะ ส่วนซีรีส์ยางคันนี้นะคะอยู่ที่นี่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด แม็กขอบ สิบแปด นิ้วค่ะ ในส่วนของแม็กนะ ถ้ามีรอยครูดนะ มีรอยนะ เดี๋ยวเราเราเก็บให้ เรามีการปรับสภาพให้ค่ะ ตัวนี้ก็มีการเก็บงานปรับสภาพเรียบร้อยและพร้อมตั้งวางนะคะ เอาไปใช้ได้ยาวๆ นี่ค่ะ ให้ดูซุ้มล้อ ในส่วนด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างที่เปิดด้านนอก ได้เป็นแบบโครเมียมด้วยกุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจอัจฉริยะค่ะ ตัวนี้บันไดข้างสีดำนะคะ ก็ตัดด้วยสีเทา นี่ บันไดข้างสีเทา สนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะ มาดูภายในกันค่ะ ในส่วนของตัวน็อตต่างๆนะคะ สภาพภายในรถกระจกด้านหน้าได้เป็นกระจกตาโตโยต้ากระจกเดิมค่ะ แล้วก็ส่วนด้านข้างก็ได้เป็นกระจกเดิมกระจกตาโตโยต้าแผงประตูตรงนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหนังเดินด้ายด้วยสีน้ำตาล ตัวนี้เป็นอเป็นออโต้ค่ะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะคะ ไฟฟ้าคู่หน้า เป็นเกียร์ออโต้ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบด้วยกัน ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อันนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เป็นรถขับเคลื่อนสองล้อ ภายในก็ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มถุงลมนิรภัยเจ็ดใบด้วยกันนี่ค่ะ เอ่อ มีกระเป๋าใส่เอกสารนะคะ อยู่ทั้งสองเบาะเลย กระเป๋าจิงโจ้นะคะ มีทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ อันนี้หนึ่งให้ดูพวกซอกประตู แผงประตูค่ะ สนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลยนี่คือด้านข้าง มารับชมรอยเมคอาร์ตกัน สภาพรอยเมคอาร์ตนี่ให้ดู ตัวน็อตเดิมสวยมาก สนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ เข้ามาดูตัวรถนะคะ เข้ามาได้เลย มา หลังคาค่ะ ก็มาพร้อมกับแหลกหลังคา แล้วก็เอ่อเสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin นะคะ สปอยเลอร์ ระบบไล่ฝ้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นตาโตโยต้า มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง ไฟท้ายเดิมนะนี่ ตรงนี้ก็มีคิ้วแบบโครเมียม มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด อ่ะ เปิดสักนิดหนึ่ง นี่ได้ท้ายไฟฟ้านะคะ ได้ท้ายไฟฟ้า ก็เบาะนะคะ ก็เป็นสามแถวเนาะ ด้านหลังเนี่ยเขาจะปรับได้ห้าสิบห้าสิบ ก็จะเป็นพับขึ้น จะเป็นพับแบบพับขึ้นก็คือพับแบบนี้ปึ๊บ แล้วก็ยกขึ้นปึ๊บ อ่ะ แขวนตรงนี้ก็ได้ รุ่นนี้จะมีแขวนตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ แขวนตรงนู้น อ่ะ น้ำหนึ่งขอพับขึ้นข้างนึงแล้วกันนะคะ นี่ให้ดู แอร์มีทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะ แล้วก็พวกรอยเมคอัพต่างๆ สนใจทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวได้ นี่ ก้มต่ำดูสักนิดนึง นี่ค่ะ ยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก็มีให้ครบเลย นี่ค่ะ เพดานนะคะอ่ะเดี๋ยวปิด ประตูสักนิดนึงด้านข้าง มาดูล้อแม็กฝั่งนี้กันบ้างดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะได้ดิสเบรกสี่ล้อเลย นี่ค่ะ แม็กต่างๆถ้ามีรอยครูดนะคะเราก็จะมีการเก็บรายละเอียดให้ สนใจยังไงก็ทักเข้ามาดูได้เดี๋ยวหนึ่งให้ดูรอยแม็กใกล้ๆแล้วก็มาดูซุ้มล้อกันค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามค่ะเอามาดูภายใน ฝั่งนี้ มาดูรอยน็อตตรงประตูฝั่งนี้ถ้านำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานนะคะมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนพี่ขาตรงนี้มันเป็นเงานะ มันเป็นเงาเพราะว่าตอนนี้ที่น้ำหนึ่งรีวิวนะช่วงเวลาประมาณห้าโมงแล้ว แสงมันเริ่มสาดส่อง ก็จะแบบเห็นเป็นเงาอันนี้คือเบาะสีน้ำตาลนะคะก็คือตรงนี้จะเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลแสงแสงเขาเริ่มสาดแล้วค่ะ อ่ะ กระจกเดิมรอบคันนะคะคันนี้กระจกเดิมรอบคัน ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบ พวงมาลัยนะคะมีฟังก์ชันด้านซ้ายและด้านขวาได้เป็นปุ่ม Push Start เป็นปุ่ม Push Start นะคะหน้าจอทัชสกรีนนะคะแล้วก็อ่า รองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นี่ค่ะ ภายใน นี่ เลขไมล์นะคะหนึ่งแสนสามหมื่นโล ประมาณหนึ่งจริงๆอ่ะที่ในเนี้ยมันคือหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปดอ่ะตีไปแสนสามนั่นแหละค่ะพี่คะเดี๋ยวภาษีพรบเรามีการต่อให้เรียบร้อยตัวนี้นะคะเป็นรถอ๋อไม่ใช่รถหน่วยงานนะคะนี้ เดิมทีนะคะเป็นรถของ Toyota Leasing แล้วก็ในเล่มอ่ะเป็นชื่อของผู้หญิง เป็นชื่อผู้หญิงค่ะพี่ขาในเนี้ยเป็นชื่อผู้หญิงน้ำหนึ่งขอดูสักนิดนึง มี Paddle Shift นะคะที่พวงมาลัยแล้วก็มีฟังก์ชันซ้ายขวา เออเขาไม่ให้ดูเยอะแต่ว่าคันนี้เป็นรถรถบ้าน รถบ้านขับมือเดียว เป็นรถบ้านขับมือเดียวเดิมเป็นของ Toyota Leasing มาเลยแล้วก็เป็นชื่อเป็นชื่อเอ่อในเล่มเป็นชื่อของผู้หญิงกระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะ แล้วก็มี อ่าไฟนะคะตรงกลาง อันนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าแล้วก็เป็น All Auto ทั้งสี่บานเลยกระจกทั้งสี่บานมาเปิดห้องเครื่องด้านหน้าดูกันนะคะเป็นปุ่ม Push Start ใครสนใจคันนี้ทักหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ นี่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบเก้า ขับเคลื่อนสองล้อ เลขไมล์ ตอนแรกน้ำหนึ่งบอกแสนสองใช่ไหม หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อาตีไปไมล์แสนสามค่ะ ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะ เป็นรถใช้งานในเล่มนะคะ เอ่อ น่าจะเป็นรถบ้านแหละ เพราะว่าเป็นชื่อคุณผู้หญิงนะ เป็นชื่อคุณผู้หญิงนะคะในเล่ม สนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ รถทุกคันเราจะคัดเกรด ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นการันตีสภาพเดิม อ่ะ มาดูตรงนี้ค่ะ มาดูห้องเครื่องกันค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมี เอ่อ เราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะคะ ก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ เช็คของเหลวให้นะคะ แล้วก็ตัวน็อตต่างๆ ด้านข้าง ไฟด้านข้างค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือคานด้านหน้า นี่ ตรงนี้นะคะ สนใจยังไงก็สามารถนะคะ เข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลย มาลองขับได้ แล้วก็ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะ ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้ อ่ะ อันนี้ก็คือ ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ นี่ สภาพรถสวย เดี๋ยวก่อนปล่อย เดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง เช็ดทำความสะอาดให้ เช็คแบตเตอรี่ เช็คน้ำมันเครื่องให้ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง อ่ะ เดี๋ยวเรามีการเก็บงานนะคะ ทำให้ใหม่ แล้วก็สติกเกอร์ข้อควรระวังก็อยู่ครบชัดเจนค่ะ ก็ใครสนใจนะคะ ช่วงนี้นะมีเอ่อโปรโมชั่นนะคะ มีของสัมมนาคุณเยอะแยะมากมายนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ แต่ถ้าใครสนใจนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยรถนะคะ ก่อนที่จะสิ้นปีนี้เรามีเอ่อ รับรถนะคะ แล้วก็ลุ้นล้านด้วย พี่ๆขาสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงหลังไมค์ได้ ถ้าใครอยากจะมาดูรถคันนี้แต่ว่าไม่สะดวกมาอยู่ไกลนะคะ ก็สามารถยกหูโทรหาได้หรือว่าแอดไลน์ตามเบอร์ด้านล่างเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งนะคะ จะถ่ายรูปด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาภายใน หรือว่าอยากให้เอ่ออัดวิดีโอนะคะ หรือว่าวิดีโอคอลดูตรงจุดไหนได้เลย ถ้าไม่สะดวกเข้ามานะคะ มาได้เลยแล้วเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วย สนใจยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ